อาสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำกันวันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่มันเสาร์สามที่เสาสามพ่อแม่พี่น้องปีสองพันสิบห้ามามามากินน้ำกันขั้วซีนเช้สาสองเลยนั่นเอา<ท>ไว <ป S 2> ไปก่อนขอโทษเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเดือนสองวันที่เสาสองปีสองพันสิบห้าพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยวันนี้ก็บัดด้ บอได้ถ่ายคลิปก่อน,นเินข้าวบสมัยพ่อแม่พี่น้องเจ็บทองเขนเขนนโอ้สบายดีแด้แล้วนีน่ยอืเอาสบายดีพี่น้องเลยบได้ถ่ายมาๆกินข้าวน้ำกันสบายดีสวัสดีพี่น้องกินข้าวครัวพักพัดกระดมกินขาา้าวเจ้าโอ้หิวข้าวแห้งบ้านเดินบอได้กินข้าวกินข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อเหมือนเด้อกินขา้ <c ười> ขาวเจา้า แสีบอยู่ขัวพักกินพักบให้กินบวชผิดกิน,น,นกแต่แบบอันนี้เฉยๆการเจ็บการเป็นอ้าการบาสบายเพื่อนอืมเนี่ยกับเบาสบายกันขัวกับเบาสบายกันต่น้ำหนักลดแต่เป็นสองสามโลเออสองสามมันไม่ได้เปล่นบาเลยยากแต่พ่อแม่พี่น้องการเจ็บการเป็นเนี่ ระวังการดูการกินกเป็นคืนกอกันเราไปกินยังนะมันมันสิเป็ดน่นะอากาศมันบดีนอนๆนอนอนเอาเกียซเจ้ะเกี่ยเสียเกี่ยใมันเบอมาต้อืบอดดนียเดยวนะมีมีแดดด้วย่วแม่เป็น อ,อยู่ลัตตินีนากรับก็บอกร้านเช้าจะได้ยุทธิชัดเจออยู่อันนิวยอร์กนิวยอร์กบอกเดี๋ยวาโผลัดได้ตุ่ยายอยู่ตายยายอยู่ลัตติน,นีนาเด้เอลละเด้อผู้อยู่นิวยอร์กันถามมาต,ยตนยนายายอยู่ลัตติ <c oughs> นีนาโปรดนีนาโปรดนีนาจะใช่โปรดอยู่เป็นสเตทเมืองโปรตนั้นเป็นเมืองใหญ่ เบื้งเอกเครือ่อเอเนนาอันปรดิสนะดัดใน,น,นกัจจินุกับโต๊ะบลายเดอะมันปลูกอยังมันกระทันหนเลยกินเบิดนั่นะ่ะกินน้ำเติอมอยู่ดัดเอเนนานี่นนนนย่างใหญอยู่ดัดเอเนน,นามามามากินขาาน้าวนตำน้ำยาย่ดุ๊กดุ๊กนั้นร้านทุกคนเนะีน่ะมากินขาน้าวนตำเลยเอฟซีทั้งหลายกันดิ เขาครัวพักหายใจกับผสบายวันนึ่งบรงิลงคดงน้อยหนึง,ง,นนงเห็ดแต่กับบริกินลงข้างในบริการบริกิน,กกนเห็ดแต่บริกินเริมคลากันน้องบุคคลยากเข้า่นะพ่อแม่พี่น้องเปินบุคคลยากเข้ากินบไรเลยตองโดกท่องดวงน่ะพี่น้องด้อตื่น ขึ้นมาพาเดี๋ยวต้มกินน้ำหม,มักมุงคุดเน้อเออคือว่าดีขึ้นนะน,นะเป็นยาเด้อพ่อแม่พี่นอ้องเปลือกมันตากแห้งเมียนกินเลยเก็บกลับมันเมียนตากแดดเมียนพาดอืมแต่เฮาต้มกินก็ไม่ได้พาดแห,งไไหดคค้งปะไรดอกพ่อพูดซึกพ่อแม่พี่นอ้องแใจร้า,ราย อย่าดีท็อกอืมอย่าอย่าพื้นเมืองเนาะอย่าพื้นบ้านขายน้ำแกงเสฉะพี่น้องก็เสฉนะะตัวผักเนาะเจตาเกี้ยวต้องใส่ย,ย่างได้เจตาเกี้ยว บางเมื่อถ้าโบได้กินเขาแมั้แต่เมื่อวานนี่ตอนกลางเ<อ><อ>วร<อ>น,นะกินแต่พิซซ่าก่อนนะนแตนน่ถ้าโบได้กินเขาซื้อพิซซ่ามากินจนตัวง,งานกูนเกิดแล้วเลยที่บ้านเบิ้ลก็ว่านถ้าโบได้กินเขาเสียกินข้าวบแบแซ่บเกินไปซื้อพิซซ่ามากินนะกะซื้อเอาน้ำคุกวดหนึ่งมากินนะน,นะเมื่อวานนี้พออ่พอแม่พี่น้องเขกเกือบจะเห็นแยกบบได้เลยเจ็บเบิ้ลกระตนุนกระตุน หน่อยเศร้าคนต่อเป็นดกเดียวกันถ้าก่อนกับลูกเป็นไปหาลูกกับติดมันลูกลูกกับเศร้าอะไรเด่นคนับมันเป็นนะมันมาเริ่อพราะมันไข่ลูกเป็นไไข่เอาเนี่ยเป็นทองลูกไข่เลยนะเป็นโดกทองรลวงกีฬามันมันเป็นไข่เชาเราเป็นดองเดียร์อันเดือนนี้แล้วัางป้ายเป็นขึ้นนี่ขอบพวกผู้ข้าบ่ ลงทองไข่อขอกินกับว่าเป็นผิดกับแจ็คแมนรม้ไหกินเข่ากับธรรมดานี่นะไม่กินผักดิบรจังไรัะซื้อมาจากตล<ร>าดผักกาดกันผักสลัดผักกาจคายบวอมอะกองเป็นยังมันเป็นน้ำยังครนนับบวมบวบาบผักอะไนี่ครบ xin là cả tết thọ tội thọ tết thọ tết luôn cho nó mà, cái khẩu trạo mà rất khó nếu con nếu như cái khẩu trạo mọi người ta ngoài không? Không phải là นนมันจะพักการรันเสาร์วแม่ไปเนาะเร <c oughs> าพืนเห็ดงานในสู้จนตายเลยพ่อแม่ไปเนะาะโมตายโมถอยเรื่องเห็ดเวียกยู่เมืองนอกเนี่ยนะไม่ว่าไผรไ่ว่าเจ้าว่า่อยงานเป็นงานเง,น,นเงินคือเงินประสานซักวบมีไผรอ,อาเมียงกัน,นสู้คือกันบม่ว่าชนซัดชนเผ่าอะไรคือกันเสมอพากันเบิดพ่อแม่ไปเนาะ พราะว่าเขาแบบเด็กกับเขาเห็นไฮเห็นนาอยู่บ้านเขาและว,ว่าความเปรียบเทียบอันนี้มันเห็นบัมีเวลาพักผ่อนเห็นตลอดปีตลอดศาสตร์เราไปทั้งหลายผมแมายไว้เนาะไปไปน,นี่มีจากพักเวซิสื่นไปหาหมูอือก็เจ็บจนชีวิตนะ ดดกินเขาโบได้กินเขาว่านมากินเมืกอ,มอกินายเติบอยู่เนาะแช่บอกกินเข่าว่นนี้โบหิวแต่ว่าขึ้นจะดีขึ้นนะทองนั่น,น,ม,น,นมันขุดเนี่ยพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมด้วยเขากินในมันเลยตักตัก,กเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมันแงแห้งเวลาเขาเป็น เวลาเราเจ็บท้องเจ็บใส่มาต้มกินรสเปลือกมันพี่น้องเปลือกมันเราของบริษัทจีนพี่น้องก็งงนะคะเปลือกของมันขุดเอาตากไว้ตามันแห้งแล้วก็ไว้ต้มกินไม่ได้เฮาบริสบายด้ท้องไม่ใส่โอเคพี่น้องดีขนมก็กินนะ่ะเป็นก่อนเพื่นแต่มือวันจันทร์กินต่วันจันทร์ขนมก็กินนะ่ะวันนี้เพื่อนเป็นวันนี้นะ เมื่อวานนี้มามื่อวานนี้นะเป็นเปลี่ยนกันเป็นขนมบริกินเขาตะเตวันจันทน์กินแต่อนนันขนมเด็กๆแน,น่นอนโบยาเป็นบโบยามันโบยากินโบนได้เลยพ่อแม่เป็นน้องเลยคือเมียว,ว่นเจ้ากินเด้อบุกินโบได้เลยจะเป็นเมืหวานยันมันโลอ่ะมันโลก็ลกเห็นจะไหนมันโบยากโบขึ้นยากแล้วไม่กินโบได้กินโบรองเนี่ยอันอ ็ปากค, <น S 1> คือคงกินทือไปก็บวัยด้กินไปซื้อเอาพิซซ่ามากไปซื้อน้ำก๊กมากินคือว่ามีแห้งมาบ้านี่ายให้งวัยดก้กินกินขนมอมขนมกินมูบดหน่อกินมันเบิดหน่อยเดียวน้องหน่อยแน่นเลยนี่แหละถ้วยเมื่อกี้กับสาวกินถ้วยนี่มันตักไน่ใช้จานตักหน้า เช็ดไปเนาะขวบไปเนาะพัดกระดับเตีตกเกียอพ,พอแม่เป็นน้องเพื่นอนชีว่าอยู่ได้เอฟซีวานี่น้เป็นยังไงดอตายายกินเวรกินข้าวหัวสบาย, <c oughs> บบายโน่นำบากมาแต่กานเ็น้นองงงงเง่งนนอนน้องงงงงเงง เพิ่งลงท่องท่องที่อะไรขนมยันเช้าแล้วบันจันบ้านข้านมันพุดกับเช้าแล้วเพิ่นต่อเนี่ยภัตชุกเช้าเป็นเพิ่นแต่ว่าเบ่งมือกันโนไอ้ซามบันตอนเมียเปล่นกับไปการได้บ่เมียกับวะไปบ่ได้กับไปว่คุณบ๊วยอยากดู กัดนะักตนนักโตตอนเขาเป็นเหมือนเนาะมันยักยางมันอยากไปวะเป็นยังหนอกบิดละไปไปซื้อยากับกินนะ้ำต mm. ้มแล้ก็แล้วไปซื้อแ้วเป็นเซาร์ แต่ายพี่น้องก็มันถือผิดอียังกับบุหงมีตรงม่นการผิดอากาศทั้งหนาะด้วยยังกับบุหงาขันพเจ้าคือวราบ้านเจนมีพระไปห้าหมอเลยตูนหนัหมอไปห้าหมอเลยนะทีบทเบเนี่ย ต้นขิขงันเผืาปีนี้บุญดใหมน่นะต่ก้อนมันบวมน้ำเพาเจาะกลกว้างป่ปปีนี้ควอยเอาอันนั้นเลยบุญเนะาะค,ควยดูโตดูค่ายูมตองโคตรได้กินมันเบิรด,ด,ดเบิด,ดอไไม่ขอกินบมเบิร์ดกินเน้อเบ พี่ดองท่านตางดาตื่นมดบ,บ,บ่เนาะบันดนี่ยก็บ,บันเศร้านี่ก็ต่ท่านมีแพ้ตื่นเนาะยังนะหกเจ็ดโมงเอามาก,กินข้าวแล้วหิ้วเขาเขา,าคนเคยตื่นเศร้าต้องตื่นเศร้าแหละคือหอ้อสามโมงตื่นแหละพ่อแม่ไปเนาะตืน่นนอนบรบนอนบับกได้ลูกมาเบิ่งตะวกทีวีมึงข่าวมงข้าวเขาไปหอดเกดได้ แบบได้โอ้โหตามมึงข้าวหวานเมืองเทานี่แล้วการเป็นอยู่นั่งเบื่อขนาดอันนี้ไปกืบเบิดเวลาไปแล้วเลยเอามันเบ็ดเตล็ดเนี่ยกระเทือนเอามันเบิดเลยประกาศข้าวมาขวกระเสริฐเพักกระดมกัน ตเส็งนอตังหัวเน้นมาขวบง้อบบ้า,ยบาบอยักกินขวบไปใส่เผ็ดยังไงมั้งขวายันมันเจ็บทองอีกแล้วนะทองพอดีสาเวเลยสกอตทองยังเินดีครับ เป็นนี่กระแสนี่กอันณค่าราคงแพง่มากินตัวนะเป็นตัวเอ้บาบนายมึงบเกนเนี่เบงซต่ก้อนเล็นดิอืมเทราปีววมบาบงายก็ได้ซื้อทุกปีแหล,ละม่อม่อเอาะตั้งเบิ้ตัวตั้งเบิดกินเบิดโดนมัต้องเอาไว้ กระเทินตีมันกระเทินฉุนเห็ดโดรกินเห็ดข้าเดือดแหละยากกินในตีมดีเสีเนะเดือดกินมติมได้เลยข้ากินที่ไปกินบะบดเดือกกินเป็นแกงเป็นหงขึ้นอาเม่นเขาเพื่อกินตเก่าวขึเนีม่นกับป้าไว้เป็นซองานมือให่หมูกิน กิมูบก็ชอบ่มไว้กับบุเป็นได้กินนเพาไมเพี่น้รงมันคลายเครื่งนยังคือกันไอไได้มาสิที่บังบดฉีดมมนเนะจำเคื่อเฮาพัมอืมเขากินมเบิรด้อะไม่แด้กินเด้อกระลำได้ม่นึงกับเขาได้อ กินมาเบิดในเขา้าเป็นหางฮาด้วยองฮาด้วเด็ดของตัวก่อนอิมอ่มนไม่เป็นเนอกใช่สาววันในบุญอยากยังเบิดวัน อเครื่องในไว้ให้ลูกกับบุ๊คขึ้นยากมื่อนี้ไปขึ้นยากขึ้นเข่าเนี่ยคือว่ามันดีขึ้นแล้วขึ้นเอายากนะเจะออุ่นน้ำห่อนกิ่เดีค่คะขึ้นเอาบุยากแต่บุแต่บุบุดีขึ้นขึ้นเอายากแล้วมันต้องดีขึ้นสุขภาพเราแล้วกนกั็ได้ชิปบุ๊คละ อ,อโอเคเดอ้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเดบซีทุกมุมโลกให้อยู่ดีแม่เบอรสุขสุขคนไปทั้งใดตลอดปลอดภัยพ่อแม่พี่น้องขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อทุกตัวหนาพ่อแม่พี่นอ้องอโอเคบายเด้อพี่น้องบาย,บาย